สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Madam ming อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำ อี พี ตัดผมเนื่องจากเราอายุ สี่สิบ กว่าแล้ว ถ้าไว้ผมยาวขนาดเนี้ยอะ ยาวขนาดเนี้ย มันดูโทรมมาก แล้วก็เหมือนแบบไม่เหมาะสมกับวัย ถามว่าผมสวยไหมสวยนะ <laughs> แต่มันไม่เหมาะสมกับวัย เพราะเราก็ สี่สิบสาม แล้วเนาะ ไว้ผมยาวอย่างนี้กลัวเด็กๆมันว่าเอามา มาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวจะทำวิธีให้ดูว่าตัดแบบไหน เพราะว่าคุณแม่เป็นช่างตัดผมอยู่แล้วนะ มาเลยจ้า
ค่ะ มาเริ่มต้นก็คือแบ่งเป็นสองซีกเลยนะคะ แบ่งผมเป็นสองฝั่งซ้ายและขวา และแบ่งจากหลังหูนะคะ เหน็บขึ้นไปข้างบนหนึ่งช่อ แล้วก็จับข้างหลังนะคะ โน้มนะคะ จากด้านซ้ายโน้มไปด้านขวานะคะ กำหนดแค่ปลายคาง แล้วก็กำหนดความยาวของตัวเองเลย นี่ โน้มไป โน้มเฉลียงเฉลียง สี่สิบห้า องศาค่ะ เสร็จแล้วสองข้างทำเหมือนกันนะ เมื่อเสร็จสองข้างแล้วนะคะ ก็อันนี้จะกำหนดระยะเวลา เอ้ยไม่ใช่ระยะเวลา เลยเปื่อยละ จะกำหนดความยาวข้างหน้า ใช้วิธีพันเกลียวแบบนี้ แล้วก็ตัดนะคะ อยากได้ความยาวตรงไหนก็วัดเอา ถ้าจะได้ประมาณคางก็ตัดตรงคาง ได้ตรงอกก็ตัดตรงอกนะคะ แต่คุณแม่จะตัดเผื่อๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยซ้ำ เพราะเป็นคนไม่ชอบผมสั้นมาก สั้นมากแล้วไม่ได้เลยหน้ามันไม่ได้ไง เสร็จแล้วก็จะโน้มนะคะ อันนี้เช็คและเริ่มเช็คงาน เอาหน้าไอ้ผมข้างหน้าที่เราแบ่งตัดเมื่อกี้นะคะ เช็คงานให้เชื่อมกับด้านหลัง ก็เหมือนเดิมหมัดเอารวบมาทั้งหมดเลย ซีกซ้ายซีกขวานะคะ แล้วก็ ดึงมาข้างหน้า สี่สิบห้า องศา แล้วก็ดู อันนี้ความยาวข้างหน้าขอสั้นอีกนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดมันยาวไปอ่ะ ผมมันจะบี้จะแบนเวลาเราเสยมันจะไม่สวยไม่พอง นี่เราก็มาเช็ค โน้มมาข้างหน้าทั้งหมดแล้วดูซิว่าปลายมันเท่ากันไหมไม่เท่าก็ตัดแค่นั้นแหละ อันนี้คุณแม่จะไม่ซอยบางนะ เพราะว่าชอบแบบผมหนาๆมากกว่า เพราะฉะนั้นจะตัดแค่ช่วงปลายๆจะไม่มีการซอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าจะใช้กรรไกรค่อยๆเล็มๆปลายๆนิดๆเพื่อจะให้มันไม่ทื่อเกินไป เสร็จแล้วก็เซตโดยการใช้ใช้ตัวหนีบนะคะ โค้งแล้วงุ้มมาข้างหน้าทั้งหมด ง่ายมากทุกอย่างโน้มมาข้างหน้า สี่สิบห้า องศาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการตัด การเซตนะคะ ง่ายมากทรงนี้เป็นทรงหากินเลย เพราะว่าเราเป็นคนหน้าเหลี่ยมจัดเราก็จะต้องแบบว่าเออไว้ผมประมาณนี้ถึงจะสวย เสร็จแล้วข้างหน้าก็ใช้วิธีเซตอย่างนี้ค่ะ โน้มมาข้างหน้าแล้วเสยปั๊บ เนี่ยเพียงเท่านี้ผมข้างหน้าเราจะดูแบบมีวอลลุ่มนะคะ แล้วก็ไม่ต้องโดนความร้อนอะไรเยอะแยะด้วย แค่แบบว่าเซตมาข้างหน้าแล้วก็เสยขึ้นไป ผมมันก็จะดูสวยเข้าทรงทันที แล้วก็ลบความหน้าเหลี่ยมของเราได้เยอะมากค่ะ ลองไปทำตามดูนะจ๊ะเด็กๆ ป้าสี่สิบสามแล้วต้องทรงอย่างนี้แหละ และเคล็ดลับผมสวยของป้าคือป้าใช้อีลิคเคราตินนะคะ ทุกวันชนิดไม่ต้องล้างออก เซ็ตเสร็จก็ใส่ก่อน เซ็ตก็ใส่ก่อน โดนความร้อนก็ใส่ใส่ทุกวันจ้า แล้วก็จะออกมาสวยแบบนี้ละแก สี่สิบสาม แล้วไงสวยใส่ไว้ทอง